Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันเลยครับ เรียกได้ว่าเนื้อหอมสุดๆครับกับภาพยนตร์เรื่อง Tomb Raider ที่ตอนนี้หลุดมือไปแล้วจากค่าย MGM นะครับทำให้ค่ายต่างๆเนี่ยก็แย่งประมูลกันยกใหญ่เลย Tomb Raider เนี่ยสร้างจากเกมที่มียอดขายกว่า 63 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก และในปี 2001 ก็ได้กำเนิด Lara Croft Tomb Raider ที่กำกับโดยไซมอนเวสและนำแสดงโดยดาราหญิงแกร่งอย่างแองเจลิน่าโจลีซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมากๆนะครับกับบทนี้และกลายเป็นภาพจำของตัวละคร Lara Croft ไปทันที ในปี 2003 ครับได้มีการสร้างภาค 2 กับ Lara Croft Tomb Raider The Cradle of Life นะครับโดยแองเจลิน่าโจลีเหมือนเดิม ผ่านไป 15 ปี ในปี 2018 ลิขสิทธิ์ได้ตกเป็นของ MGM และได้ยกเครื่องใหม่โดยนักแสดงนำอย่างเอลิเซีย วิกันเดอร์มารับบทเป็น Lara Croft คนใหม่ครับ และมีแผนจะมีภาคต่อโดยผู้กำกับมิชชากรีน แต่แล้วโปรเจกต์ภาคต่อก็เป็นอันต้องจบลงครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้หลุดมือไปซะแล้ว ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าค่ายไหนจะได้ลิขสิทธิ์ยกเครื่องใหม่และใครจะมารับบทเป็นลาลาครอฟคนที่ 3 ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเนี่ย Movie Shake ของเราจะนำมาบอกกันแน่นอนครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.